นั่นเดี๋ยวจะ โอ้ หมากบวบเพิ่นไปเตอร์ก็มีเด้อเนาะ บ่เอามาใส่ สุกเลยติ
เอาสิไปตัก
พาน้องลุกเลยล่ะ พาน้องลุกก่อน
สุกนะ
มันหมากละโลนั่นนี่
มันจอยแหวกขึ้นมาแซงอ่ะ เห็นไหม
อันนี้แค่นี้ ใหญ่ๆๆ
เปิดกล้องมาบัดนี้ก็พบพ้อกับตาดำ เฮ้ย
ตาดำ
เอาสึกดึงอยู่อ่ะ อ้าย ดึงอยู่เนาะ มา อินเตอร์ลงมาแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ หลังจากที่เพิ่นไปเที่ยวปะป้าเมื่อวานนี่ เฮ้ย โอ้ย ตาเอ <laughs> สบายดีป้าลุง เดี๋ยวๆๆ หันมา เฮ้ย โอ้ สีแดงคือกันแท้นี่
สบายดี อันนี้ก็สีแดง นี่ก็สีแดง
มีแต่สีคือกันเลย
มีแต่อีแดง
มืดเบิดเลย มืดเบิดทุกคนเลย เนาะ ว่าละ
จุกนี่
ไปเที่ยวไสเมื่อวานนี่ลูก ไปเที่ยว พี่ๆๆ จุก
จะเอ
ไปเที่ยวปะป้าเบิดมื้อเมื่อวานนี่บ่ ไปเที่ยวทางใดวานนี่ เอ้ย อยากหัวไปเชิงได้นี่ อยากนอนได้นี่นะ แม่เพิ่นแกงหน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยเอาถ่าเพิ่น อ่ะ ปาเตอร์มาแล้ว ปาเตอร์มาแล้ว ไป ไป ไปเบิ่งเห็ดนำปาเตอร์ แข่งแดดไปเลย เฮ้ย เฮ้ย มาลูกเฮ้ย มาลูกเฮ้ย ได้บ่เฮ้ย เต็มตะกร้านี่นะ อ๋อ มันยังนั่งขายเบิ่งอยู่ ไปหาเห็ดบ้านผู้ตู้ผู้เด้พี่น้องเอ้ย แม่นบ่ลูก
มอง
ฮะ ว้า มองมอง <laughs> บ่าเห็ดนะ อู้ตะ แดกม่วงใหญ่แท้อันนี้
ม่วงใหญ่ๆ จุก
มีแต่ม่วงบ่
ส่ำหัวจุกเลย
ส่ำหัวจุกเลย ใส่ที่เห็ดนะ เลี้ยงหมา ว้าย เอาหมามาใช้นะ
ของแก้มครับ
อ๋อ ตะ บ่ได้มาใช้นี่
รู้จัก
เอ้า
อันแม่บ่ได้เก็บนำทาง
แม่บ่เก็บนำทาง แม่นบ่
ตัวนี้เป็นผู้หญิง ตัวนี้เป็นผู้ชาย
เอ้า <laughs> เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายแท้
อันธรรมดา อันตัวเนี้ยเฮาอยากให้มันเป็นผู้หญิง ตัวนี้อยากให้มันเป็นผู้ชาย
สิเป็นมันก็บ่เป็นได้ มันเป็นมาแต่พุ่นน่ะบ่ มันเป็นมาแต่นำพ่อนำแม่มันเด้ ได้บ่เห็ดน่ะ ใช้ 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 ได้เห็ดหน่อยหนึ่ง โอ้ ไปบักไกล ไปบ้านพ่อตู้ ฮะ
เขาเก็บให้ครับ
เออ <laughs> กูไปเอานำลาวโพดเนาะ กูไปเอานำลาวให้ลาวมาส่งโลด เพิ่นหาได้ส่ำนี้
นี่เห็ดพ่อเฒ่าให้
โอ้ย
สบายดี
เออ สบายดี มันยังจะเครือยังอันนี้ อ้าว เครือยังคือบ่เคยแกงจักเทื่อ คือบ่เคยเห็นจักเทื่อ เครือไปซัง ไปหาเห็ดบักไกลๆ ติ หาบ้านพ่อตู้พู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้เห็ดเติกถ้วยหนึ่ง จักเป็นนำโตบ่มานบ่จัก อ๋อ เตอ ม่วงใหญ่แท้นี่
แม่นเก็บไปให้เด้อ กับหมากม่วง
มื้อนั้นโลด ไปพันโลด อันพันอันนั้นมัน พันในมัน อันนี้มะม่วงอันนี้
มะม่วงแอปเปิ้ล
มะม่วงบ่ใช่น้องกระตานะ
เออ มะม่วง
ยังบ่เบิดอยู่เนาะ มะม่วงนะ
คือแซนบ่ บ่เห็นว่า
เอามามึงอยู่ล่ะ เอามา เออ เบิ่งพี่ เอามาพี่
ก็ซีน พ่อเฒ่าให้
เฮ็ดซีน
ซีน
อ๋อ เพียแล้วบ่ อ๋อ แต่ได้ฮอดแนวกินของป่าดงอีกอันนี้ ไปป่าก็ได้ของป่าดีอันนี้ เอาบ่อยู่ลูกย่านี่
ได้หมา หมาป่า หมาป่าเดียวดาย
โอ้โห ได้อันหยัง แมงดักแด้
น่า
เวลาว่าจักว่าเราได้หลายดอก ว่าแว่ขายอันนักสามบ่จักสิเลย โอ้ย ว่าคันเราอัน
แสนหนึ่งวะ
เป็นได้สอบหนึ่งก็ยังสิเอามาได้อยู่นะ ว่ายันเราได้หลายว่าเพิ่นว่าได้ โอ้ย ก็บ่เกินไปว่า ได้หลายก็ว่า ได้หลายก็หลายก็เรียกติ จนว่านั่น บ่อยู่ด่าหน่อไม้ อันนั้นเลยเหมือนว่า มีแต่มะม่วงบ่
มะม่วงก็ไปว่าชื่นใช้ชื่น
จักแล้ว ยังบ่เห็นหยังเลย
มือจะเอามาแต่อัน เอามาแต่อันน้ำแข็ง
มันประตูบ่ได้เลย
ตู้เบิดละ
ยังมันเรา
จะเอามาสองตู้บ่
ให้ประตูมาให้ แอบสั่งดิ อ๋อ ตะ
ได้นั่งกินน้ำ
ได้ฮอดชีสอีก คือได้ชีสอันนี้
มะม่วง
มะม่วงมันคือเก่าเด้อติ
เอามีดไปนั่งมาปาด
เอาล่ะ จับน้องถ่ายแม่เนี่ย ฮะ น่ะ เนาะ ไปทางไหนก็มันเป็นน้ำข้นประมาณจักดอกอันนี้ เออ ประมาณให้อยากไป <laughs> นี่น่ะ ของหมานแน่นี่ ไปได้เลย
แม่ซื้อน้ำตาลง
แม่อินเตอร์ยังแกงอันหน่อไม้อยู่นะ
แกงใหม่เด้อ
แกงไม้ โทรเอาผักกะแยง ผักกะแยงนำแม่วิน
เอาเลย
หาไปเด็กยังไงของเพิ่นบ่นี่ เออ นี่ติ
มาถาม
ประตูว่าพาไปนะ
พอลูกแม่ลูกเคย
ได้ถ้วยหนึ่งเนาะ ขนาดทั้งอันทั้งสามคนได้นี่
ขอโทษขอให้ได้ร่ำลา
ได้ร่ำลา
ไวไปซื้อยาให้กิน
แม่ แม่
มาก็อยากเข้าอีกแล้ว อันกินฮอดแจ่ว จับน้องเกียร์ได้ด้วย ถ้ากินแกงหน่อไม้นะเว้ยนางก่อน นางยังแกงหน่อไม้อยู่
แข้งคือเป็นตะกินกันเลย อ้าว คือไตงอมเลยนะ เห็นไหมบ่น่ะ
ว่าสิถอก
จักโตน่ะ
จัก ไป
เอาสิไปจับไหน
เอาให้เด้อ ก่อน ก่อน ลูกก่อน เบิ่งเขามองก่อนนะ เละเบิดเลย
พาน้องลุกเลยล่ะพาน้องลุกก่อน
ซุกไง
ต่อ
นี่เฮ้ยมันน่ะจะไป
ม่วงโลอันได้เนาะ ม่วงขึ้นเพื่อนอันได้เนาะตัวเนาะ โอ้ยเละมาแล้วนี่
เอาแม่มาให้น้องยังส่งนะ
ก่อนก่อนก่อน
ปวด
ได้แต่ของฝากของต้อนมานำประตูอีกคือเก่า
อย่าไปตู้เนี่ยไปปลูกป่า
ปลูกมันบ่
จับเด็กก่อนมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว
ถ้ากินเจแล้วไหมไม่เจอ
กินแล้วนะ
เจแล้วไหมอยู่
มาอยู่
หมาพวกใหญ่นี่ม่วงมันหมากละโลนั่นได้
มันจอยแหวกขึ้นมันแจ้งหน่อยนะ มาเลยนะ
หมากใหญ่แค่นี้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่จังไหนจะไปล่าง
โอ้เป็นม่วงแล้วเนี่ย
ยังนกอยู่บ่
ยังอยู่ พกยัง
ยังเนาะเอามายังนาบ่แม่แพงบ่จานเท่าไหร่
50
จาน50
อยากก็ได้เฮิง
จาน50ก็ได้จักตัวบ่นี่
จักได้จังหวะ
ได้บ่50
กินชมพูเลยครับ
บ่ได้ดอก ประมาณ30ไป
แต่กินแกงน้ำไม้น้ำน้ำจังหน่อยแล้วแกงแล้ว
มามาเออกินผักก่อน
อ๋อถือยำตัวนึงก็ถือตัวไข่เนาะ
แม่ ยังอยากลง ลิ้นล่อใช่ไหม
นั่งหลายอยู่
ยาวตายใช่ตายว่า
ถึงหาอ่ะ
เนาะ
ม่วงแล้วยังหลายอยู่ติ
นั่งหลายอยู่แล้วชิ้นให้น่ะแล้วไปขายเลยที่ว่าหลายตัว
ฉีดยัง แล้วชื่อเอาสิบ่
เอาว่าเขานั่นเดี๋ยวเราซื้อประตูบ่รู้ที่ไหนแล้ว ลูกอินมาไปขาย รีบไปเลย
ขนาดเราบ่เอามาส่งกันยังนํไปเอาล่าอยู่พี่น้องเลย
บ่บ้านนี่เราว่าสิมาชงเดี๋ยวบ่บ่อื่นชอบมาว่าเขาไปหาดอกอ่ะ
เอาไปมาส่งเฮ็ดนะบ่
เราว่าสิมาชงชิ้นชงเฮ็ดเราอ่ะ
ได้หรือบ่
กินแม่ปลาตัวนี้ได้นี่น่ะ
กินนะแม่
นั่งกับตัวนี้
ไม่กลัวนะเอากลัว
ไปกินแกงน้ำไม้ล่ะ
ก็ขายมา
แต่ว่าเอาไปขาย ยังสามนาที
ขายซื้อมา
พออยู่เว้ยว่ะเราอยากจะเล่าเวชื่อเนาะว่ะ
กินไหมมาให้ฮะ
ยังกดกดอยู่
รีบบอก
อยาก
เอ้ารีบบอกฉันว่าเขาป่วยเลย
บัว
ไปอยากกินนี่
เพราะเราแต่งกันเราอยากของเราอยากไม่แข็งเนาะเพราะเราแต่ง
ได้ดิ
มาก็จำแจ่วแล้ว
เขาจังไปเฮ็ดบ่
พอจังว่าได้เฮ็ด เอาเนี่ย
ให้น้ำหน่อย
หลังเสีย
เอาไม่ลูกน้ำหน่อยเสีย
เอาให้ยังไง
แม่ม่วงเตี้ยทำไมเห็นเน่ายังเอาอยู่
เอามันเห็นมันว่ามันดำจ้ะ
บ่แม่นครับเน่าอะไรมา
ประตูจับประตูเก็บ
หวานแล้วมันเหี่ยว
<laughs>
เอาจานมาใช้
แม่แม่
เอาจานมาใช้ก่อน
ข้างอย่างแล้ว
เฮ็ดไม่
แม่แกงมันกล้วยเนาะ
ไปเฮ็ดไม่สิ
สิแกงใหม่
แม่
เฮ้ยเดี๋ยว
เราให้ มาว่าหนัก
เผางัวเผางัวลงกาแล้วผู้แล่นไปบอกเจ้าล่าเพิ่นว่า
แม่
ตู้เพิ่นว่างัวเจ้าบ่เจ้าผูกในเด้อเพิ่นว่าสิเด้อแล้วว่าสิเด้เพิ่นว่าคือไก่ให้ตื่น ป้าว่าเยี่ยมนะป้าเอ้ยสิบ่า
แม่
ถ้าเราบอกสิซื้อได้แล้วให้บ้านเนี่ย
ให้แล้ว
กลับไปว่าทำ
โอ้ยงัวเอ้ยแล้วก็นี่ไล่นี่กว่าเพิ่นให้จมพลาพลายไป
เฮ้ย ว่าเนี่ยนะให้งัวกะว่าบ่ผูกบ่ยังให้เพิ่นให้ เอาไหมอ่ะ ไปหยั่งมันกินไป หยั่งไปทานมันกินเด้อ
แม่แม่หนูเท่าไหร่ก็บ่จักไปได้แม่ว่า
เพิ่นบอกเพิ่นบอก
เล่นบอกเพิ่นเนาะ
เลยได้
แล้วว่า
บอกแล้วเราก็ไล่มาผูกเนาะ ไล่มาผูกกะบ่ได้ป้าเพิ่นว่าเฮาไปบอกแล้วกะยังไล่มาใส่ตะกร้าเฮาบ่แม่นเด้อแล้วไล่ผูกสิเว้าให้แล้วใจเย็นบ่ารู้ว่าเด้อเพิ่นเนาะ
ว่า ก็บอกอะไรได้ลูก
อันของเฮาย่างไปย่างอันของเฮาย่างไปฮอดเพื่อนนั้นบ่แล้วเฮาก็ย่างไปเรื่อยนิดนึง
เออ
บ่แล้วเราก็ย่างออกมา ถืองัว
ถืองัว
ถือออกมาใช่แล้วเฮาว่าแม่ตู้เอ้ยนี่งัวเจ้าบ่ แล้วว่าเออไปแล้วอันเฮาว่าแม่ตู้ไปแล้วจะผูกไอ้เด้อ มันลงกาเฮานี่มันกินข้าวสิเบิดแล้วนี่เออเออ
เจ้าบ่ได้ให้แล้วบ่
บ่ได้ให้แล้วบ่
เออ
บ่ได้ให้
แล้วแต่ว่าเนี่ยทั้งให้ทั้งหยังนะเพิ่นนั่งอยู่นะ
บอกว่าเลย
ใจบ่ถูกเลยนี่นะพี่น้อง
บอกเราเยอะ
เออท่านแรกเลยบอกว่าถูกท่านแรกเลย
ถ้าสิให้วะ บอกคอยบอกคนน่ะ พากันดิ่นอยู่พุ่นเอิ้นมาดิ่นอยู่พุ่นพากันดิ่นอยู่ทางเดินทั่วป่าบ่ได้โดดน้อยหนึงแล้วคนเดียวเห็นได้ เห็นว้าวว้าวว้าวไปเลยก็ไล่เล่นไปบอกเลยไปไล่ไปให้ไปป่าวะ แล้วก็จักไปบอกเล่าเพิ่นว่านะหากป้าก็บ่ได้เห็นดอกว่าเพิ่นไปนะบอกว่าไปได้งัวชื่อ
บ่พออีก
เฮาไปฮอดเพื่อนเฮาบ่ได้ป่าไอ้สั่นก็เฮิงท่านเฮามาจนเฮิงว่าบ่เห็นกลัวเพิ่นว่า มันก็มาว่าฟังกระจกด้วย
อ่ะเพิ่นเถอะนะ
เพิ่นได้เถอะ
กินได้แม่น่ะอันแรกนะ
กินไหม มันไม่ผมไม่ได้ว่าจะไปซ่าหัวมันไปไปซ่าหัวไปไป มัดอันท่านบ่มัดมัดผมก่อนท่านเอาไปซ่าหัวน่ะเวลาไปซ่าหัว ไปค่ะ ซ่าหัวเยื่อนนะ ไป เอากล้องมากัน
เนี่ย
เดี๋ยวดิ
แม่ ปิดปาก
ปอกหมากมันเพิ่มบ่ คือว่า ที่ว่าช่องสีมีแท้ติ
แม่ หมาโตผู้ชายมันบ่ดึงอยู่อะไร มันฮ้องกากๆอยู่ เอามาใส่แม่
ใส่
แม่หาออมทางเพิ่นว่าได้
ที่ออมทางนั่นแหละ
เอ้ย ว่าสินะตื่น ปอกเอาในมันเด้อ
หมาป่าวะ
หมาจกหมาป่าติ
หมาป่าเดียวดาย
ไอ้ต้าคือบ่ไปโรงเรียน ลุงบอกว่ามื้ออื่นไปโรงเรียนเด้อ โอเคเพิ่นว่า มื้ออื่นวันจันทร์ว่าไปโรงเรียนแล้ว
วันบ่สอบถามมาดู
มื้ออื่นเพิ่นว่านะ บอกว่าไปโรงเรียนได้
มื้ออื่น เลยก็คือยังหลายอยู่
ยังหลายอยู่บ่ อ๋อ ตั้ง
หมอนี่ก็
มันดกบ่เนาะ มันดกกะจ๊ะ มันเน่าแล้วเนี่ยนะ
ตาบึ้งตาดูคนบึ้งเนี่ยแม่ แม่
โบกกำลังจะออกม่วงอันนี้
แม่
เออ
เนี่ยแม่
ม่วงอันแอปเปิ้ลนี่กำลังสิถอน
เพิ่นไปจักบ่ป่ะ
พาไปนะ บ่ได้จักแล้ว แนวบ่ได้บอกเพิ่นน่ะ
แม่มาหาเห็ดบ่ประตูบ่ได้
ว่าอยู่บ่จักว่าอยู่ บ่จักบ่มาแม่ไปหาเห็ดทางบ้านประตู
เออ อันของเราได้ยินแต่อันแม่ อันตอนแม่มา
จักแต่ตอนแม่มาพุ่นแหละติ
ไม่มาดูนะ
ไหวถุงยา
โอ้ย ไปอะฮะ ก็ไปหา บ่เห็นนะฮะ ไปทุกที่ไปหา
แต่นี่
เออ จังหน่อยหมาเพิ่นสิเหี่ย
ปล่อยไปลูก ไปหาบ่เห็นนะ
มันคือเรา
แม่น้องจุ๊กเพิ่นโทรไปอยากได้ผักกะแยงแกงกะคือโทรไปบ่รับ เพิ่นว่าได้ถ่ายคลิปบ่
บ่ได้ ยังบ่ได้ไปว่าจ้ะ
ว่าขึ้นเมือวันนี้
ไปแล้วบ่จ้ะ
บางหนึ่งหันยังอันพ่อนี่ยังลงมาอยู่ คือสิยังทันได้ไปดอก หรือว่าไปแล้วจักได้ป่านนี้เหิงเติบเลย ลงมากะบ่ได้เห็นบ่สกายมา
บ่ ข่อยมา
เออ เอา มีน้ำบ่ เพิ่นถ่ายนั่นคือน้ำหลายแท้
มีอยู่
หมอฮอน้องนี่ยังไม่อยู่
มีเหมือนเป็นน้องตุ๊กเนี่ย
มันเป็นตะลุกนะเนาะ
หนักเน่าแล้วป่ะ
มันสิมันแท้นะ มาชิมเลย
ชิมทั้งนี้ ว่ามันเป็นที่ใดเนาะ
เน่า
อ่ะ
เน่า เน่ากลางบ่
ม่วงนี่ก็งามงามเลย เดืองหมากเดืองนี่ต้อง
ปิดน้ำต้นบ่
ต้นเนี่ย ปิดต้นนะ
มัน
ฮะ มันเป็นยังไง มันป่าอยู่ดุง
จังหน่อยหมาป่าเอาเข้ามาบ้านกั้นใจตายเลยติ
เออ
แล้วมันกินยังบัดมื้อ มันกินยัง มันกินยังจ้ะ
มันกินนมแม่นั่นแหละ
ซื้อนมมาให้ตัวเองก็พอแฮง ซื้อนมมาให้พอแฮงแล้ว
อันแม่ อันแม่ แต่แม่มันไปไสจ้ะ
แม่มันก็อยู่ป่าพุ้นแล้ว
แม่มันไป
แม่ตกหาเห็ดแล้วพอดีพ้อหมาป่าเลย
พ้อหมาป่า
<laughs> ได้หมามาแต่บ้านประตูก็ว่าหมาป่า
ให้เอื้อยตัวหนึ่งลูก
เอาให้เอื้อยตัวหนึ่ง
เพิ่นว่าอยากได้ตัวผู้ตัวแม่ เพิ่นเฮาจะให้ตัวนี้ได้เป็นตัวแม่ เพิ่นมันหาบ่เป็น เพิ่นเอ้า ເອົ້າ ຕັດສິນໃຈຍາກແລ້ວ ບັດເອົາໂຕໃດເດ້ ໃຫ້ເພິ່ນໃຫ້ຢູ່ບໍ່?
ໂຕໃຫຍ່ໂຕໃດ?
ເອົາໂຕແມ່ບໍ່ ໂຕຄືໂຕຜູ້?
ລ້ຽງໂຕຜູ້ຫັ້ນວະ.
ລ້ຽງໄວ້ແລ້ວບໍ່ໄດ້
ໄດ້ລູກກັບໂຕແມ່.
ໂຕແມ່ໄດ້ລູກແລ້ວມີແຕ່ເປັນບໍ່ນະ ເຫັນບໍ່ ອັນຂອງໂຕສອງໂຕມີແຕ່ເປັນບໍ່ເບິດເລີຍ ບໍ່ໄດ້ຮອດໄປສັງ ໄປທີ່ຊື່ ຂຶ້ນແລ້ວລະ.
ໂຕໃສ່ຢູ່ບ້ານອັນ
ຍັງສອງບໍ່ບັດນີ້?
ສອງ.
ຫັນປະຕູລາວກະລ້ຽງໄດ້ບໍ່?
ຍັງຕົວຜູ້ຍັງຕົວແມ່.
ລາວກະລ້ຽງແລ້ວ ຊ່າງລ້ຽງໝາແທ້ປະຕູກັນເນາະ.
ປີກາຍນີ້ໃຫ້ຄົນເບິດແຕ່ວ່າ
ฉัນວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ຖາມລູກຖາມເຕົ້າຕິ. ມາລູກ ມາລູກຫຼານເດີ ເຫັນໝານ້ອຍ ລຽນໃຈແຊວ.
ເລືອກຍາກລູກ.
ຄິດຍາກແລ້ວບັດນີ້.
ເອົາຜູ້ຊາຍ ເອົາຜູ້ຍິງ.
ເອົາຜູ້ຍິງກໍຄືເອົາຜູ້ຊາຍ. ອ້າວ ຄິດບໍ່ຍາກກໍບໍ່ໃຫ້ ກໍບໍ່ໃຫ້ ເຮັດໄດ້ຊະ.
ເອີ ມ່ວງມັນຢູ່.
ວ່າດອກ ກັນວ່າມ່ວງມັນໄດ້ແຊບມາເຕີ.
ຫວານໂພດມ່ວງມັນນະ.
ຫວານໂພດຕິ.
ມັນຊິມັນ
ມັນຊິວ່າຊື້ມ່ວງມັນ.
ມັນຫວານສົມຈັກໜ້ອຍ.
ໝາກໃຫຍ່ຊ່ຳເນາະ ວ້າຕະ ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ ສະຄັກ.
ປ້າ ອັນບັດນີ້ຕັດສິນໃຈໄດ້ເລີຍ.
ໄດ້ເດ້.
ເອົາຜູ້ຍິງເຮົານະ ຈະເອົາຜູ້ຊາຍ.
<laughs> ແລ້ວແຕ່ແລ້ວ ແລ້ວແຕ່ໝູ່ຍັງໃຫ້ແລ້ວ. ໄປມາເອົານ້ອງກ່ອນເດີ. ມັນຢູ່ນຳໝາພຸ້ນ. ເມືອເອົານ້ອງກ່ອນ ດຽວແມ່ລາວຊິແກງໜໍ່ໄມ້ນະ. ທັນແລ້ວຊ້ຳ.
ແກງໄວ້ບໍ່?
ຍັງຢູ່ໄດ້ ຫາກະແກງດຽວນີ້.
ແມ່ຫາມາ.
ເອົ້າ ວ່າກໍກີ້ ຈັກໜ້ອຍ ຈັກໜ້ອຍ. ມາທາງແກງໜໍ່ໄມ້ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງແມ່ລູກອ່ອນເພິ່ນແກງໄວ້ແລ້ວ ບັດເອົາລູກນອນເລີຍ. ໃສ່ເບິດແລ້ວບໍ່ນີ້? ອໍ ຕົວຢູ່ນີ້. ຍັງບໍ່ໃສ່ນະ <laughs> ຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່ຈັກຜັກກະແຍະ. ເອີ ຢານາງ ອັນຜັກກະແຍງໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ມາແຕ່ເຮືອນແມ່ນ້ອງວິນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄປຂໍນຳລາວ. ບໍ່ໄດ້ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ໄວ້. ໄດ້ຜັກກະແຍະ ຜັກກະແຍງໜ້ອຍໜຶ່ງ. ແກງໜໍ່ໄມ້ກິນຕອນທ່ຽງ ແຊບບໍ່? ໃສ່ເບິດແລ້ວຕິ ມັນຫຍັງກະຕິ? ແຊບແລ້ວ ແຊບແລ້ວ ແຊບແລ້ວ. ເອົາໝາກແຂ້ງບໍ່ ຄ່ອຍມີບໍ່ໝາກແຂ້ງ? ຈັກໜ້ອຍຈັ່ງໃສ່ອັນນີ້ ຈັກໜ້ອຍຈັ່ງໃສ່ຜັກກະແຍງ. ປິດໄວ້ກ່ອນ. ມາທາງນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ຫາເອົາໝາກແຂ້ງກິນກັບກ່ອນ. ມີແຕ່ກັບອັນນີ້ ເປັນໝາກນ້ອຍກັບດອກ. ໂອ້ ເປັນດົກຢູ່ ຫາກດອກກັບໝາກປົນກັນເລີຍ.
หมากน้อยๆ กำลังพอดีกิน กินกับแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้มักกะกิน ผู้บ่มักกะบ่แซ่บ โอ้โกยโกย มีหนามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มะเขือแข้ง อึ๊บ โอ้ หนามันอยู่ในเนาะ
แม่ไปที่ไหน
กินแกงหน่อไม้
กินอยู่เฮือนในมือบ่ กินอยู่เฮือนในมือ
กินอยู่ไสก็กิน อยู่เฮือนเฮาก็กิน
กินอยู่เฮือนในมือ เพราะว่ามันกว้าง
โอ้ โอ้ ยังเป็นอยู่ ยังติดดอกอยู่ อยากมันโพด
โอ้
ดอกมันกำลังลาย
แดด
พอเนาะ ไปใส่ผักกะแยง แกงหน่อไม้บัดนี้ มาเด้อ เด้อ นั่นแหละจ้ะ เบื่อจะโคตร ใส่กระเบือลายแท้
เที่ยวเห็นมันเหลือน้อยนึง แซ่บแซ่บแบบเสียดาย
แซ่บเนาะ
ลาย
ได้ผักกะแยงหน่อยหนึ่ง ผักกะแยง ผักกะแยง
พอดีแล้ว
ก็หมากบวบก็ไปเตอร์ก็มีเลยเนาะ บอกมาใส่ ชุบเลยติ แซ่บเลยนะ ไอ้เจ้าเลย ตัว
ตัวตัวจุด
ตัวตัวอยู่ แกงหน่อไม้ยามเที่ยง แกงหน่อไม้อีกแล้วเนาะ ใช้บ่วง ซิมมันก่อน ใส่ผักกะแยง ผักกะแยงไปซิมมัน ดีแล้ว
สบายเลย
เอาใส่คุกเบิ่งได้ เรียบร้อยแล้ว
เป็นตาแซ่บ
ใส่พริกดองนั่นติ
แซ่บแฮง
เอา กินอยู่นี่บ่ ใช้ไปเตอร์มากินพี่บ่
แต่แซ่บเหมือนคนกินเลย
มีแต่สิปรุงแล้วก็ใช้แม่เตอร์เอิ้นมาพี่บ่ มากินข้าวกับอันนั้นกินนี่ ก็คือสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เวลากินเนี่ยแม่นบ่ได้ถ่าย <laughs> แต่ถ่ายเวลาเฮ็ดเนาะ เวลากินเนี่ยมีแต่กินไผกินมัน ย่านบ่ทัน ซั่นจ้ะเนาะ ทางอินเตอร์น้อยก็นอนแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเลยเด้อเนาะ กินข้าวแกงหน่อไม้พี่น้องเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดี
บ๊ายบาย